จ้า แตงโม ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ แตงโม แต่ลูกอ้วนๆ สองสายพันธุ์ พันธุ์ไทม์อัพกับสัญญา แตงโมลูกใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนู ขี้หนูแดง ขี้หนูขาว ขี้หนูสวน มีฝรั่งกิมจู พริกขี้หนูเขียวก็มี มีหลายอย่าง แล้วแต่คนต้องการเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขะแหนงคะน้านะคะ มีส้มน้ำตาลหวานๆ จ้า ส้มน้ำตาลหวานๆ ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงค่ะ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวง นี่ต้นหอมผักชี กาดขาว ถั่วฝักยาว มีหลายอันหลายอย่างพี่น้อง มีมะนาวแป้นบ้านแพ้ว สวยงามมาก ไปใส่ยำ ไปใส่ตำบักหุ่ง ลอดมาทางนี้ก่อนพี่น้อง มันคับ ถั่วฝักยาว 10 บาท 10 บาท นี่ก็ผักกาดขาวกาดลุยนะคะ แล้วก็กวางตุ้ง ตุ้งก็อ่อนคักหลาย ดึงไว้ใส่อ่อมเนื้อเนาะ ไม่ชอบกินอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อใส่ผักกวางตุ้งเป็นใบ ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงนะคะ มีน้ำเต้า มะละกอ นี่ก็เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ มะม่วงเปรี้ยว มีข้าวโพดหวาน มีมันไข่ มีเผือกหอม มีฟักทองจ้า เลือกกินเด้อพี่น้องเอ้ย ไผอยากหยังก็เลือกซะก่อนจั่งดึง ลูกค้าก็ได้ คุณลูกค้าจ๋า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ